มาเมิงมาเมิงสิตำข้าวปุ้นใส่ผักกันจองให้เมิง อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาล้างผักกันจองหรือว่าหลายๆบ้านอาจสิเอิ้นว่าผักพายนะครับผมอันนี้เราก็ล้างล้างล้างตอนล้างเราก็เลือกด้วยนะครับว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่อ่าต่อไปเป็นผักชีนะครับผมเอาไว้แหนมต่อไปโอ้ยคือไว้แต่ <laughs> แล้วเราก็สิมาหั่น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 นะครับผมหั่นหั่นหั่นให้เป็นท่อนๆพอดีคำนะครับผมส่วนที่เหลืออันนี้อันที่แยกออกไปสิเอาแต่ดอกมันครับเพราะว่าก้านมันแก่ <laughs> ต่อไปครับผมเราก็จะต้มน้ำกันครับผมเตรียมน้ำไว้ลวกผักกันจองนะครับใส่เกลือหน่อยนึงนะครับผมนี่ผู้ลวกของเรานะครับผมยิ้ม <laughs> โอเคครับแล้วก็เราเออเวลาเออเอออย่างว่าเราก็ลวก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 นะครับก็ยิ้มจักหน่อยแม่ครัวก็ได้ลวกลวกลวกแล้วก็ซิมเบิงใส่โอเคบอเออเจี๊ยบพะนะโอเค ตักขึ้นเลยครับผมเตรียมเอาไปนอกน้ำนะครับ น้ำเย็นเย็นหรือบ่บ่บ่ฮู้จัก <laughs> เย็นบอบุโอเคครับผมต่อไปนี่นะครับ มือตำของเรามาแล้วนะครับเห็ดหนาเป็นเล่นนะครับโอเค เราจะใส่หมักพริกแค่สามเม็ดนะครับช่วงนี้แอบแอบนะครับผมกินเผ็ดบ่ได้เฮ้ยนี่ตัวการเราเลยโอ้ตัวการพนะผักบุ้งโอ้ยอย่างผักบุ้งมาแต่ใส่น้ำปลาตะคนแบกกุ้งครับผมแล้วก็โอเคต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปึกนะครับแล้วก็ยั่ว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 นะครับคาโลนคาโลนเนี่ยผงพริกซี่เรานะครับผมผงนัวผงแซ่บต่อไปก็จะเป็นหมากนาวนะครับผมใส่สองกีบพ่อไม่ต้องใส่หลายมันสิสมโพธนะครับผมแล้วก็ตำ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 นี่ยกนิ้วโอเคต่อไป หัวใจหลักของเราครับผมข้าวปุ้นก็จะเอาไปซาวๆน้ำนิดนึงนะครับน้ำก็จะผ่านการต้มมาแล้วบบุนะครับผมนี่เราก็ยั่วยั่วเลยโอ้ยังไม่ยั่วแล้วก็ยั่ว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 นะครับผมนี่มาเพิ่มสีสันให้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันยังสีจืดจางอยู่โอเคเพิ่มเข้าไปแล้วเป็นตะกินมายั่วยั่วแล้วยั่วยั่วยั่วแล้วก็ซิมเบิงไหนคุณหนูพินซิมดู
อืม
เป็นยังไง
จาง
จางพะนะโว้โอเคนะครับผมแล้วก็เติมไปเลยครับน้ำปลาตะคนแบกกุ้งครับผมเติมเติมเติมใส่มาซิมอีกรอบนึงเยี่ยมต่อไปก็โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเทลงถาดเบิงแล้วก็ซิมรอบสุดท้ายนะครับผมมันสิเป็นจังไดเนาะอ้าวว่าจังไดล่ะจืดโอ้เสร็จแล้วสองแม่ลูกก็พากันมานั่งกินนะครับกินข้าวสับหัวแลงมื้อแลงสิหิวข้าวบ่เนาะเฮ้อ